กระบวนการที่เราเรียกว่า traditional and digital marketing ก็คือการตลาดแบบดิจิทัลกับการตลาดแบบดั้งเดิม เพราะจริงๆเราคงคุ้นเคยกับการตลาดแบบดั้งเดิมสมัยเก่าจำได้ไหมที่เราเรียนรู้มาตลอดระยะเวลาหนึ่งแล้ว โดยเราจะมาดู Channel กับ Activity ก็คือกิจกรรมกับช่องทาง ในการสื่อสารการตลาดที่เกิดขึ้น อันที่หนึ่งเราเรียกว่า direct marketing นะครับก็คือการตลาดทางตรง print marketing ก็คือ print ad ต่างๆ print ก็คือสื่อต่างๆที่ เราจะได้พบนะครับ broadcast อาจจะเป็น broadcast ด้วยเสียง นะครับ referral คืออะไรก็คือการใช้บุคคลเป็นคนอ้างอิง ใช้แล้วดีเป็นเซเลบต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น หลักของเราก็จะมี Channel หรือช่องทางในการทำกิจกรรมหลักๆ อยู่ 4 ตัว คราวนี้เราลองมาดูนะครับ ถ้าในกรณีที่เป็น traditional channel and activity เห็นป่ะสมัยนี้เราก็ดูทีวีจริงป่ะเราก็มีแผ่นพับใบปลิวโบรชัวร์ print ad outdoor display เวลาขึ้นทางด่วนก็จะไปเจอป้ายใหญ่ๆนะครับ FM 100.5 96.5 ฟังพี่ชอตก็เป็นเรดิโอ นะครับหรือเป็น mail print เห็นไหมเดี๋ยวนี้ ตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านเราแทบร้างเลย เพราะอะไร เพราะอันนี้เป็น traditional ก็คือส่งเมลเข้าตามบ้านนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น traditional ที่เป็น channel and activity แต่ยังไงก็ตามนะครับ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นทั้งสองตัวเนี่ย เราเองจะเห็นได้ว่ากระบวนการพวกนี้เราสามารถที่จะเอามาเกี่ยวข้องกันได้ เพราะทั้งหมดทั้งมวลนั้นเราสามารถที่จะปรับจาก traditional มาเป็น digital marketing ได้ ผ่านกระบวนการที่เป็นสื่อดิจิทัลที่เป็นเทคโนโลยีนั่นเองยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะส่งเมลแทนที่เราจะส่งเมลเราก็ส่งเป็น Twitter จะดูทีวี มันก็ยังเป็นทีวีเหมือนเดิมถูกไหมแต่เราใช้ทีวีที่เป็นอะไรทีวีดิจิตอลที่เป็น mobile application หรือเราใช้ print ad ก็ยังเป็น print ad เหมือนเดิม แต่เราใช้ banner แล้วโพสต์ลงไหน โพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เราจะต้องมีอยู่ คราวนี้เราลองมาเปรียบเทียบ ลักษณะนะครับ ลักษณะของการตลาดแบบดั้งเดิม การตลาดแบบดิจิตอลคราวนี้ลองดูนะ การตลาดแบบดั้งเดิม ถ้าทำต้องเป็น mass คืออะไร ต้องใช้ทีหนึ่งใช้คนที่เป็นลูกค้าเยอะ passive คืออะไร passive คือเราทำแล้วมุ่งเน้นไปที่กลุ่มลูกค้า one to many คืออะไรทำหนึ่งสื่อ คาดหวังให้ลูกค้าได้รับสื่อเราหลายคน และที่สำคัญคือเป็นกระบวนการในการที่เราทำเสร็จแล้ว เราเอากิจกรรมทางการตลาดเนี่ยกลับมาให้กับลูกค้า ยื่นออกไปให้ลูกค้า แต่ถ้าเป็นดิจิตอลคืออะไร โดยส่วนใหญ่เราจะมุ่งเน้นกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่เป็น individual คืออะไรครับ เฉพาะบุคคล แล้วก็ใช้ active audience ก็คือเป็นกิจกรรมที่ให้ลูกค้ามีส่วนร่วม และโดยส่วนใหญ่เราใช้ one to one ก็คืออะไร ลูกค้า 1 คนต่อ 1 แคมเปญ และที่สำคัญเราจะพยายามดึงลูกค้าให้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมร่วมกับเรา นะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่าทั้งสองตัวนี้มันจะเริ่มยังไงบ้างนะครับ ในประเด็นหลักๆ 5 ประเด็น ระหว่าง mass individual media นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่มีเดียต่างๆ ที่เราจะทำให้ลูกค้า เห็นว่าลูกค้าจะเข้าถึงตัวสื่อหรือตัวมีเดียยังไงบ้างนะครับ อันที่ 2 ก็เป็น passive กับ active audience คืออะไร ก็คือระดับของการลงทุนที่พวกเราจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดการตัดสินใจซื้อผ่านมีเดียต่างๆนะครับ ส่วน one to one กับ one to many ก็หมายความว่าในการที่เรา ส่งสารไปแต่ละครั้งเนี่ยคนที่รับสารจะได้รับสารที่แตกต่างกัน และสุดท้ายระหว่าง inbound กับ outbound ก็คือการทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของลูกค้า ในกรณีที่เราส่ง message ของเรา หรือส่งข้อความของเราไปยังลูกค้า นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ผมบอกไปแล้วก็คือถ้าเป็น traditional เห็นไหมก็ message ส่งไปส่งไปทีเนี่ยส่งไปแล้วคนรับเยอะแยะไปหมดเลย ส่งไปแล้วลูกค้าจะได้รับจำนวนที่มาก และส่งไปแล้วเนี่ยเป็นการส่งออกไปให้เพื่อนลูกค้าได้รับข้อมูลข่าวสาร นะครับ แต่ถ้าเป็นดิจิตอลเห็นไหมครับดิจิตอลคือ Facebook ลูกค้าก็คือเป็นใคร เป็นใครก็ได้ถูกไหม Line ลูกค้าเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง Twitter ก็เป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นกระบวนการในการทำก็จะมีความแตกต่างกันออกไป และโดยส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นลูกค้าเฉพาะ ส่วนต่อไปก็คือในเรื่องของ mass กับ individual นะครับในการส่งที่เป็น traditional marketing เราจะส่งทีนึงเนี่ยเราจะส่งไปได้ในจำนวนที่มาก แต่ถ้าเป็น digital marketing การสื่อสารจะเป็นการสื่อสารเฉพาะบุคคลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเป็น traditional marketing เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่เป็นกลยุทธ์ในการผลักนะครับให้ message ของเราเนี่ยไปยังกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย แต่ถ้าเกิดเป็น digital marketing มันก็จะกลายเป็นกลยุทธ์ในการดึงลูกค้าให้เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมทางการตลาดที่นักการตลาดได้ทำไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะต่อเนื่องกับตรงนี้ก็คือมันทำให้ traditional marketing เนี่ยเวลาที่เราทำแล้วลูกค้าได้รับลูกค้าก็จะได้รับการสื่อสารที่ค่อนข้างหลากหลาย แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เป็น digital marketing สื่อหนึ่งอย่างก็เฉพาะเจาะจงเข้ากับลูกค้าหนึ่งคนได้เลยนะครับแต่ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือ ถ้าเป็น traditional ก็เน้นการสื่อสารจากตัวเราออกไปยังกลุ่มลูกค้าให้ลูกค้าได้รับรู้ แต่ถ้าเป็นดิจิทัลเราจะเน้นให้ลูกค้าเข้ามามีส่วนร่วมกับเราในองค์กร เพื่อทำให้การตลาดของเราเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่ทำการเปรียบเทียบระหว่างการตลาดแบบดั้งเดิม traditional marketing กับ digital marketing คือการตลาดแบบใหม่ที่เรากำลังจะคุ้นเคยกับมันดีนั่นเอง ตัวที่ 6 นะครับ เราก็จะมาดูในเรื่องของ 3I Principle Methodology ก็คือกระบวนการในการทำแนวคิด 3I นะครับ 3I ในการสร้างกระบวนการที่เราเรียกว่าการตลาดแบบดิจิทัลนะครับ อันที่ 1 คือ initiate ก็คือการเริ่มต้น อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ มันมี 3I ก็จริง I แรกต้องเริ่มต้น เริ่มต้นทำก็ต้องเริ่มต้นสตาร์ทกับอะไร กับตัวลูกค้า เราจะต้องรู้จักลูกค้าก่อน พอรู้จักลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ตัวเราที่เป็นนักการตลาด เราก็จะต้องมาทำกิจกรรมทางการตลาดที่เป็นกลยุทธ์ดิจิทัลให้สอดคล้องกับใคร สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า พอเราเริ่มต้นเสร็จแล้ว อันที่ 2 เราเรียกว่า iterate ก็คือการทำอย่างต่อเนื่อง โดยเรามุ่งเน้นอะไร มุ่งเน้นให้ลูกค้าเกิดการมีส่วนร่วม และที่สำคัญที่สุด เราต้องมีการประเมินผลกิจกรรมทางการตลาดอยู่ตลอดเวลานะครับ และสุดท้ายเราเรียกว่า integrate integrate อันนี้จะเป็น I ตัวสุดท้ายที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ เราคงจะต้องทำการตลาดแบบผสมผสาน ระหว่างการตลาดแบบดิจิทัลกับการตลาดแบบดั้งเดิม เพราะในปัจจุบันเนี่ย 4.0 เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วก็คือเป็น 4.0 ที่เราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการทำกิจกรรมทางการตลาดที่เป็นออนไลน์กับออฟไลน์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ที่เราเรียกว่า 3I Principle Methodology หรือวิธีการทำ digital marketing ในยุค 4.0 ของเรา และขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือเป็น digital channel นะครับที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจกับมันในปัจจุบันเนี่ยหลักๆนะครับว่าจะเป็น สื่อไหนรูปแบบไหนที่เป็นดิจิตอลก็ตาม ช่องทางที่เราจะใช้ดิจิตอลก็จะประกอบไปด้วย email marketing Paid Search Organic Search Website Optimization Marketing Automation Display Advertising Content Marketing และ Social Media Marketing นั่นเองนะครับ ซึ่งในแต่ละตัวก็จะมีความ แตกต่างแล้วก็มีลักษณะต่างๆ ที่เราเป็นธุรกิจ เราจะต้องทำความเข้าใจกับมันดังนี้ ทุกคนดูนะ ในส่วนแรกอีเมลนะครับ อีเมลเป็นยังไงนะครับ อีเมลจะเป็นกระบวนการในการนำเสนอเนื้อหา เห็นไหม delivering content directly into the hand of the audience at the right time แสดงว่าอะไร แสดงว่าอีเมลจะเป็นกระบวนการในการส่งข้อความไปยังลูกค้าแบบ1ต่อ1ในระยะเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น อันที่2นะครับ เราเรียกมันว่า website optimization นะครับ ทุกคนต้องดูว่าเว็บไซต์กับอีเมลเหมือนหรือต่างกันยังไง แต่ถ้าเกิดเป็น website optimization คืออะไร ก็คือเป็นกระบวนการในการที่จะต้องทำให้ลูกค้าเกิดประสบการณ์ที่ดี จากการที่เขาสามารถเข้ามาเยี่ยมชมในเว็บไซต์ของเรา ส่วนที่ 3 เราเรียกมันว่าโซเชียลมีเดียนะครับโซเชียลมีเดียก็คือเป็นการ สร้างกระบวนการที่จะทำให้ลูกค้าเกิดปฏิสัมพันธ์กับ นักการตลาดนะครับในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ต่างๆ และผ่านโซเชียลมีเดียตัวต่อไปที่นักการตลาดยุคพวกเราจะต้องรู้จักคือ PPC PPC ก็คือ Pay per click นะครับอันนี้ก็จะเป็น paid search มีคนคลิกเข้ามาแล้วก็จ่ายเงินที อันนี้จะเป็นลักษณะที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้ลูกค้าเกิดความสนใจภายในเว็บไซต์ของเรา แต่ต้องผ่านกระบวนการในการซื้อคลิก like เมน and share นั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปคือ SEO Search ก็คืออะไรก็คือ Search Engine Optimization นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ ลูกค้าออนไลน์ของเราเนี่ยเพิ่มการมองเห็น แล้วก็เพิ่มความสามารถในการเข้าถึงตัวเว็บไซต์เราได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปเป็น Display Advertising ตัวนี้ก็คืออะไร ก็คือกระบวนการในการสร้าง lead lead ก็คือการนำพาซึ่งคนที่จะเข้ามาเห็นนะครับ ซึ่งเห็นเฉยๆไม่จำเป็นต้องไลค์ต้องแชร์ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาสร้าง traffic คำว่า traffic ในที่นี้ก็คือเป็นกระบวนการที่ทำให้ลูกค้าเห็นสื่อของเราได้มากขึ้นนะครับ และสุดท้ายที่เป็น online business opportunity ที่เป็นโอกาสที่นักธุรกิจออนไลน์จะต้องพบก็คือ Content Marketing นั่นเอง นะครับ อย่างที่บอกคอนเทนต์ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคอนเทนต์เราดี มันก็จะไปสร้างกระบวนการที่เป็นการสร้างลักษณะและก็ความสามารถในการเข้าไปดูหรือศึกษา อีกทั้งกระบวนการที่เราใช้ในปัจจุบันก็คือการใช้ไลค์ต่างๆนะครับ เพื่อทำให้ลูกค้าเกิดการตัดสินใจซื้อในอนาคตต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนแรกนะครับ เราก็สามารถสรุปได้ว่าพื้นฐานของการตลาดแบบ digital marketing ตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ ก็จะหมายถึงกระบวนการในการเอา media new media ก็คือ media ใหม่ๆ รวมทั้งเทคโนโลยีทางด้านดิจิตอลมาใช้ เป็นการกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดผ่านอะไรบ้าง ผ่าน own paid แล้วก็ earn และที่สำคัญนักการตลาดจะต้องมีการวางแผนกลยุทธ์การตลาดให้สอดคล้องกับ พฤติกรรมของผู้บริโภค ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า awareness interest consideration conversion and retention และที่สำคัญนะครับ Digital Marketing จะต้องทำการวางแผน หรือมีหน้าที่ทางการตลาดหลักๆ ก็คือเริ่มแต่วางแผน planning ตระหนักรู้ awareness conversion ตัดสินใจซื้อ retention ซื้อซ้ำ และตัวสุดท้ายก็คือ analysis and optimization นะครับ ก็คือการวิเคราะห์สังเคราะห์ปรับต่างๆ ที่เกิดขึ้น นอกเหนือจากนี้นะครับในตอนนี้เราก็ยังได้ศึกษาถึงอะไรความแตกต่างและการ เขาเรียกว่าความคล้ายและความเหมือนกันระหว่างการตลาดแบบดั้งเดิมกับการตลาดแบบดิจิทัลที่เราเองคงจะต้องทำงานร่วมกันอย่างผสมผสานและบูรณาการระหว่างสื่อหรือมัลติมีเดียที่เป็นทั้ง traditional กับดิจิทัลเพื่อทำให้ลูกค้าเกิดการตัดสินใจซื้อจาก message หรือจากสื่อที่เราส่งไปนะครับและนอกเหนือจากนี้เรายังมี methodology หรือกระบวนการที่เราเรียกว่า 3I ในการที่จะทำให้ marketing นะครับหรือการตลาดดิจิทัลของเราเนี่ยบรรลุความสำเร็จในการตลาดแบบ 4.0 และสุดท้ายเราจะเห็นได้ว่าการตลาดแบบดิจิทัลของเราเนี่ยจะเป็นการตลาดที่เป็นการสร้างโอกาสและสามารถทำให้เกิดต้องบอกว่าคุณประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับตัวธุรกิจและสามารถทำให้ลูกค้าเกิดการตัดสินใจซื้อได้อย่างชัดเจน ยั่งยืนแน่นอนและถาวรต่อไปนั่นเอง